เมื่อเราทำความรู้สึกว่าเราว่าของเราครั้งหนึ่งนั่นยังไม่เป็นอนุสัยแต่พอทำเสร็จแล้วมันก็เกิดเป็นอนุสัย สะสมไว้นิดหนึ่ง เมื่อทำความรู้สึกว่าเราว่าของเราอีกทีหนึ่งมันก็สะสมความเคยชินว่าอย่างนั้นอีกนิดหนึ่ง ที่ทำให้ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งมันก็สะสมความเคยชิน อย่างนั้นไว้ตั้งมากมายเท่านั้น นั่นเราจึงไวเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบที่จะเกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู อะไรที่เป็นเหตุปัจจัย เพื่อความรู้สึกอย่างนั้นผ่านเข้ามา มันก็เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกูเร็วขึ้นมา ยิ่งกว่าสายฟ้าแลบ นั่นเพราะมันสะสมไว้ใน คลังในยุ้งในฉางแห่งอนุสัย ใครมี กี่มากน้อยก็ลอง ทดสอบตัวเองดู ว่าเรานี่ง่ายที่จะเกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูได้ ช้าหรือเร็วและกี่มากน้อย แต่มันก็คงจะยากลำบากเหมือนกันที่จะให้ตัวเองวัดตัวเอง แต่ให้คนอื่นมาช่วยวัดให้มันก็ไม่ได้ ท่านลองเปรียบเทียบดูบ้างสักนิดหน่อยว่า เพื่อนของเราบางคนนั่นนะ เขาเกิดตัวกูของกูนี่ช้าหรือเร็วกว่าเรามากหรือน้อยกว่าเรา เท่านี้ก็นับว่าดีมาก เรื่องนี้มันไม่ยกเว้นใครไม่ว่าภิกษุสามเณรหรือบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ วาสกอุบาสิกา มันก็มียุ้งฉางแห่งอนุสัยตัวกูของกูนี่กันอยู่ด้วยกันทั้งนั้น นั่นมันจึงมีความรู้สึกเป็นตัวตน ที่ล้นปรีออกมา หรือปรีและล้นออกมา ในรูปแบบของอาสวะ เป็นกิเลสอาสวะ ตามความหมายแห่งตัวตน คือของตน แล้วก็ไม่พ้นที่จะออกมาในรูปแบบของโลภะโทสะโมหะอีกนั่นเอง สรุปความว่าเราสะสม ความรู้สึก ที่จะเกิดเป็นตัวกูของกู ไว้มากมายยิ่งกว่าสิ่งใดในขันธสันดาน อ้าวทีนี้จะทำอย่างไร การปฏิบัติในพระพุทธศาสนาก็เพื่อจะละสิ่งนี้เสีย เมื่อกล่าวโดยทางภายนอก ก็คือจะให้ละ ความยึดถือว่าตัวตนของตนนี้เสีย จะได้ไม่เกิดโลภะโทสะโมหะ แต่ที่นี่ส่วนละภายนอกนี่มันละไม่ได้เพราะว่าส่วนลึกในก้นสันดานนั่นมันมีอยู่คืออนุสัยอันที่ว่านี้ นั่นเราต้องทำลายยุ้งฉางนั่นเสีย ท่านคิดดูแต่ว่ามันจะยากง่ายกี่มากน้อย เพราะตั้งแต่เกิดมา พอเกิดมาพอรู้ความพอรู้จักอร่อยสวยงาม ยึดมั่นถือมั่นมันก็สร้างยุ้งฉาง แห่งอหังการะมมังการะมานานุสัยแล้ว สมมติว่าเดี๋ยวนี้มีอายุ50 ปี มันสร้างเติมลงไปเติมลงไปไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนครั้งแล้ว งั้นจะมาละกันเดี๋ยวนี้จะละได้อย่างไร ถ้าท้อใจยอมแพ้ก็เลิกกันมันก็ไม่ต้องพูดกัน ถ้าไม่ยอมแพ้ถือว่าเป็นพุทธบริษัททั้งที ก็ไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้ก็ตั้งใจที่จะละมันเสีย ก็พยายามเป็นอยู่ชนิดที่มันจะไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกู มันเป็นเรื่องการย้อนกลับหรือตีกลับ ถ้าเราไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวกูของกูครั้งหนึ่ง ยุ้งฉางนั่นก็ถูกตักตวงออกทิ้งเสียส่วนหนึ่ง เหมือนกับว่าเราสะสมไว้มาก20 เกวียนอย่างนี้ ถ้าเราบังคับได้ไม่เกิดตัวกูของกูครั้งหนึ่งก็เหมือนตักออกทิ้งเสีย ถังหนึ่ง ทำบ่อยๆเข้า มันก็เหมือนถูกตักออก ทิ้งไปเสียทีละถังทีละถังทีละถังจนหมดเกวียนหนึ่งจนหมด2 เกวียน3 เกวียนมันก็หมดได้ ท่านขอให้มีหิริโอตตัปปะละอาย แก่ความเป็นพุทธบริษัทว่าเราเป็นพุทธบริษัททำไมจึงเป็นอย่างนี้ มันไม่สมควรแก่ความเป็นพุทธบริษัทเลย พอละอายอย่างนี้ก็จะเกิดสติสัมปชัญญะขึ้นมา ระวังไม่เกิดตัวกูของกู มันก็ไม่เพิ่มความเคยชิน แห่งความรู้สึกอันนั้น ท่านจึง สอนให้ปฏิบัติเพื่อจะให้ละราคานุสัย บรรเทาปฏิฆานุสัย และทำลาย อวิชชานุสัยเหมือนอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วโดยแยกเป็น3อย่าง ว่าเมื่อใด เกิดความโลภขึ้นมา ก็ ก็เพิ่มราคานุสัยเมื่อใดเกิดความโกรธขึ้นมาก็เพิ่มปฏิฆานุสัย เมื่อใดเกิดโมหะความโง่ขึ้นมาก็เพิ่มอวิชชานุสัยหนึ่งหนึ่ง